สวัสดีค่ะ พลอย นางสาววาสนาพรหมนัท iStudent รุ่นที่ สี่สิบเจ็ด ฝึกงานในตำแหน่ง Human Resource ฝึกในส่วนของการ Recruit ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นในส่วนของการทำ Branding ให้กับบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชน หรือ เอส ซี จี ภายใต้การดูแลของทีม Workforce Planning and Talent Acquisition หรือ ที เอ Team หรือเรียกสั้นๆว่า เอส ซี จี Career ค่ะ หน้าที่หลักๆ คือการดูแลภาพลักษณ์ขององค์กรผ่าน แฮชแท็ก Live at เอส ซี จี สร้างแรงจูงใจและดึงดูดให้ผู้สมัครงานเข้ามาสมัครงานกับทาง เอส ซี จี รวมไปถึงคิดคอนเทนต์ ถ่ายทำ ตัดต่อ ทั้งรูปภาพและวิดีโอ ลงในแพลตฟอร์มต่างๆ ที่ ที เอ ดูแล เช่น LinkedIn Facebook ไลน์ เป็นต้น ประสบการณ์ทำงานที่ได้รับจากการฝึกงานในตลอดระยะเวลา แปด เดือนที่ผ่านมา คือทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่น ทักษะนี้จะทำให้เราได้ทักษะอื่นตามมา เช่น ทักษะการเจรจาต่อรอง ทักษะการสื่อสาร เป็นต้น และในส่วนของการสร้างสรรค์ไอเดียใหม่ๆ ที่องค์กรต้องการ Gen Z อย่างเราไปขับเคลื่อนองค์กร ทำให้ได้ skill ในเรื่องของการตัดต่อ คิดคอนเทนต์ บอกเลยว่าสนุกมากค่ะ ตอนหาคอนเทนต์ที่ได้ทั้ง connection ได้ทั้งงาน และพี่ๆในทีมพร้อม support ทุกอย่าง ทุกหน้างานได้ประสบการณ์หมดพอๆกับตอนเรียนเลยเพราะทุกวิชาค่ะ ได้เอาไปใช้จริง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ confirm ค่ะ ที่มาของ Capstone Project นะคะ คือ เอส ซี จี Career ต้องการเพิ่มสื่อช่องทางโซเชียลมีเดียอย่าง TikTok ค่ะ เพื่อเพิ่มการรับรู้ให้แก่ผู้สมัครงานค่ะ เลยจัดทำโปรเจกต์นะคะ ชื่อว่าการจัดทำกลยุทธ์เนื้อหาสำหรับ TikTok เอส ซี จี Career ค่ะ เพื่อจัดทำและวัดผลสำเร็จตามกลยุทธ์ค่ะ ซึ่งผลสำเร็จนะคะ สามารถทำยอดวิวได้มากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น วิวภายในระยะเวลา สอง เดือนค่ะและยอดสมัครงานของโครงการฝึกงานนะคะ เพิ่มขึ้น ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เมื่อเทียบกับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ หลักๆ รายวิชาที่ได้ใช้มากที่สุดนะคะ คือ Digital Content Creation เนาะ ได้ในเรื่องของการสร้างและผลิตเนื้อหาค่ะ ที่ใช้สำหรับการสื่อสารผ่านช่องทางออนไลน์ค่ะ เช่น skill การในเรื่องของการตัดต่อเขียนบทถ่ายคลิปมุมกล้องต่างๆ เป็นต้นค่ะ ฝากถึงน้องๆนะคะ ก็เก็บเกี่ยวชีวิตมหาลัยให้ได้มากที่สุดเนาะอยากทำอะไรทำอยากลองอะไรลองเนาะเพราะว่าชีวิตมหาลัยมันสั้นมาก เราไม่รู้ตัวหรอกค่ะ จนกระทั่งเราแบบได้ก้าวขาออกมาแล้วเนาะว่าเออมันเร็วมากจริงๆ ประสบการณ์เนาะก็คือได้จากการลองทำเนาะส่วนบทเรียนก็คือได้จากผลของการทำไปแล้วเนาะอยู่กับปัจจุบันมีโอกาสก็คว้าไว้พัฒนาตัวเองในทุกๆวันนะคะสู้ๆ